สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCX Trolling Thailand นะครับ วันนี้มาหาเลาะยิงปลากันนะฮะหมายแถวบ้านนะครับ วันนี้พามาดูหมายนี้กันนะฮะ หมายนี้เป็นหมายที่ ช่วงนี้น้ำลดนะฮะน้ำแห้งนะครับ เป็นหมายไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็ น้ำไม่เยอะฮะแล้วก็ ปลา ค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันนะครับ เห็นมีรอยหลายตัวเลย แต่ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ เล็กๆนะครับ ที่เราเห็น ตอนนี้นะครับ ยังไม่ค่อยเห็นไซส์ใหญ่ลอยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเฝ้ากันดูสักพักหนึ่งนะครับ ดูว่า จะพอมีไซส์ ใหญ่ๆตัวสวยๆให้ยิงหรือเปล่านะฮะ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ยังเป็น ไซส์เล็กๆเยอะเลยนะครับปลานิลนะครับปลานิล ไซส์น้อยๆเยอะเดี๋ยวเราจะลองลงไปดู ข้างล่างกันใกล้ๆนะฮะ เรามีปลาหลบอันเนี้ยเห็น รุ่นๆนะฮะเยอะเลย เดี๋ยวเราลอง เดินดูกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าจะพอมีไซส์ใหญ่หรือเปล่านะฮะ ติดตามดูกันเลยนะครับ ลองมาดูด้านล่างนะฮะ ข้างในนู้นปลาลอยบานเลยนะครับ แต่ว่า ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ เป็นปลารุ่นๆครับ จริงๆคลองเนี้ยไม่ค่อยมีคนมายิงนะฮะ น่าจะมีตัวใหญ่ๆหลบแต่เรายังไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ มาสองสามรอบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเจอ ไซส์ เล็กๆรุ่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินดูช่องอื่นแล้วกันนะครับ ว่าจะพอมีตัวไหมใหม่ ตรงนี้ตัวเล็กไปหน่อยนะฮะ ไม่ค่อยน่ายิงเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นกันนะครับ ตรงนี้มีไซส์สวยนะฮะ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ลองยิงดูนะฮะ โอ้น่าจะไม่โดนนะครับ ปืนมันเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะฮะ เมื่อกี้ยิงลืมไปนะครับ โอ้โห ยางใหม่มันแรงมากนะครับ ยางเหลืองนะฮะ เราก็ไปเล็ง เผื่อไว้เหมือนยางเก่านะฮะ เลย ลอยข้ามหัวไปนิดนึงนะครับ พวกนี้เวลาเปลี่ยนยางเปลี่ยนลูกเนี่ยจริงๆต้องคอย เช็คคอย test อยู่เรื่อยๆนะฮะ เสียดายเลยนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ตัว พอใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวลอง เดินหาต่อแล้วกันนะฮะ น่าจะพอมีนะครับ น้ำ น้อยๆแบบนี้ไม่น่าจะหลบไปไหนได้นะครับ ปลา เดี๋ยวเราลองเดินดูกัน สักแป๊บแล้วกันนะครับ อยู่มุมนี้เห็นรอยหลายตัวเลยนะครับ แต่ไซส์ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ เป็นตัวเล็กๆซะเยอะเลยนะครับ ประมาณ2 นิ้ว3 นิ้วประมาณนี้นะฮะ ไม่รู้จะยิงดีเลยหรือเปล่านะครับปลามัน ยังไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่ๆนะฮะ อย่างว่าน้ำมันแห้งไปหลายรอบนะครับไซส์ใหญ่ก็ อาจจะโดนจับไป ซะเยอะนะครับพวกนี้ก็น่าจะเป็นปลาใหม่ๆนะฮะที่มันมา เดี๋ยวขยับดูช่องอื่นดูบ้างนะครับว่ามีตัวใหญ่ๆไหมนะ ตัวนี้เหมือนมีไซส์แต่เป็นปลาตะเพียนนะฮะ เดี๋ยวจะลองยิงดูนะครับไซส์เหมือนจะพอใช้ได้นะตรงนี้ปลาเยอะนะครับ แต่ไม่ค่อยลอยเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ คือไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่แบบ ใหญ่เวอร์นะฮะ แต่ก็น่าจะพอได้ลอยเป็นฝูงเลยนะครับตรงนั้น เราจะลองยิงดูสักทีหนึ่งนะครับ แล้วจะโดนนะฮะ เอาโดนฮะ ลากสายแล้วนะครับ น่าจะเป็นตะเพียนนะฮะ โอ้นะฮะ ตัวขาวนะครับน่าจะใช่นะครับ อุ๊ย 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 โอ้โห โอ้โหติด ติดตะข่ายนะฮะ เดี๋ยวลงไปเอาใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปลาหลุดมากเลยนะฮะ เกือบไม่ได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับโดนข้างหลังนิดเดียวเองนะครับ แสดงว่ายางนี้มันแรงจริงนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ เจอตัวเมื่อกี้เข้าไปเล่นเอาหมายแตกเลยนะฮะ เราจะลองขยับหา จุดอื่นดูนะครับ หมายตรงนี้มันก็จะเป็นป่ารกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี โล่งๆเป็นบางจุดนะครับ เดี๋ยวเดินหาจุดโล่งๆนะฮะ ปลามีนะครับ แต่ว่า ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ต้องเดินหาเดิน ลุ้นเอานะครับ คิดว่าตัวใหญ่น่าจะหลบอยู่ครับ เดี๋ยวลองเดิน เนี่ยมันจะมี โล่งๆเป็นบางจุดตรงนี้นะฮะ แต่นี้ก็ยังรกนะครับ ลงยากนะฮะ เดี๋ยวไปหาจุดโล่งๆลงไปดูนะครับ เดี๋ยวไปลองลุ้นดูกันข้างล่างนะฮะว่า พอมีตัวไหมนะครับ โหเล็กยิ่งกว่า อีตัวที่เรายิงได้นะครับ ตรงนี้น้ำตื้นมากครับ แทบไม่มีตัว ไม่มีตัวใหญ่เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราลอง เดินไปดูฝั่งในๆกันนะฮะ ตรงนี้เมื่อกี้เห็นมีฝูงหนึ่งนะฮะ ไซส์ประมาณที่เรายิงนะครับ แต่พอมาถึงปุ๊บมันแตกฝูงหนีไปแล้วนะฮะ ไม่รู้จะย้อนกลับมาลอยที่เดิมหรือเปล่า เดินดูจุดอื่นมันหมายค่อนข้างรกนะฮะเนี่ยฮะ ปลาหลบนิดเดียวก็ยิงยากแล้วนะครับ นี่ฮะ เห็นปลานะครับ หลบแวบกัน นี่เป็น เยื้องๆกับตรงที่เรายิงเมื่อกี้นะฮะ เรายิงมาจากฝั่งในนู่นนะครับ นี่เป็นฝั่งข้างนอกนะฮะ คิดว่าฝูงที่เราเจอทาง ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นฝูงนั้นเนี่ยแหละฮะที่เรายิงเนี่ยแหละครับแล้วก็ ตื่นไปนะครับ ว่ายหนีไปทางนู้น น้ำน้อยจริงแต่ที่หลบค่อนข้างเยอะนะครับ หายิง ยากมากพอประมาณนะฮะสำหรับหมายนี้นะฮะ นะครับขยับตัวนิดเดียวเนี่ยฮะ คือเรายังไม่ทันโผล่มาถึงจุดที่มองเห็นปลาเนี่ย ปลาก็ไปแล้วนะฮะ ไวกันมาก อันนี้นะอุ้ยไม่ลอยนะไม่ลอย ไม่ยอมลอยนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะลอยไหมนะฮะ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ สายรุ่นๆนะพวกนี้ ไปทางไหนแล้วไม่รู้นะครับ น่าจะหลบเข้า ป่าทูบไปทางซ้ายมือนะฮะ อ๋อนี่ฮะเนี่ยตัว ไม่ใหญ่นะตัว รุ่นๆเลยนะครับ หมายนี้ ครั้งก่อนที่เรามายิงเราเจอตัวใหญ่ๆหลายตัวนะฮะ มารอบนี้ไม่เจอเลยนะครับไม่มี ต้องบอกว่ายังไม่เจอตัวใหญ่เลยนะฮะ มีแต่ไซส์รุ่นๆเล็กๆนะครับ ไม่รู้ไปทางไหนหมดนะครับตัวใหญ่ แต่ว่าคนมาเอาไปหมดก็ไม่น่าขนาดนั้นนะครับมันรกมากนะฮะเนี่ยฮะ ให้ดูนะมันรกมีช่องรูเล็กๆให้ยิงอยู่นิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะครับถ้ามาดักยิงเรื่อยๆเนี่ย ก็หมดได้เหมือนกันนะครับปลามัน ก็โผล่ออกมาเรื่อยๆอยู่ วันนี้เข้าหมายนี้ไม่เจอปลาใหญ่ให้ยิงเลยนะฮะ ได้แค่ตะเพียน เล็กๆไปตัวเดียวเองนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างผิดคาดอยู่นะครับเพราะว่าหมายนี้เรา มาครั้งก่อนเราเจอปลา ไซส์สวยๆนะฮะ หลายตัวเนี่ยครับมีแต่ตัวเล็กๆนะครับ ซูมให้ดูนะฮะ มีแต่ตัวนิดเดียวเองนะครับ ไม่มีตัวใหญ่เลยนะฮะโอ้ ไม่น่าเชื่อนะฮะ ไม่รู้ตัวใหญ่หายไปไหนหมดนะครับ ไซส์งี้ก็ไม่รู้จะยิงเอาไปทำอะไรนะฮะมันเล็กเกินไปนะฮะ เนี่ยหมายน่ามีปลา ใหญ่ๆน่าดูเลยนะฮะ เสียดายมาก แต่เห็นรอยผักตบรอยอะไรมันลาบๆเนี่ย เป็นไปได้นะครับว่าน่าจะโดน มือช็อตนะ <laughs> เพราะแถวนี้ก็มีมือช็อต อยู่หลายคนนะครับ คิดว่าน่าจะช็อตเอาปลาใหญ่ขึ้นไปหมดแล้วนะฮะ เพราะครั้งก่อนเราเห็นปลาใหญ่หลายตัวนะครับ มารอบนี้ไม่เจอเลย เสียดายมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปดูไปทำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ